ตอนนี้นะฮะตำแหน่งที่เป็นก็คือเป็นผู้ประกาศข่าวภาคภาษาอังกฤษอยู่ที่ไทย PBS เป็นพิธีกรรายการ English Breakfast นะครับทางไทย PBS เหมือนกัน แล้วก็งานหลักอีกอันนึงก็คือเป็นอาจารย์พิเศษนะครับก็เป็นอาจารย์ประจำวิชาว่างั้นของที่คณะวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษภาคอินเตอร์ แต่ละวันที่ทำงานมันไม่เคยมีซ้ำกันเลย เพราะว่าแต่ละวันเจอแต่ละคนที่ไม่ซ้ำกันอีกนะได้ชื่อว่ามนุษย์แล้วเนี่ย โอ้มันไม่มีรูปแบบที่ตายตัวอีกแน่นอนนะเพียงแต่ว่ามันต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลามีการปรับตัวทุกวันเข้าสถานการณ์เข้ากับแต่ละภารกิจที่เราได้รับในแต่ละวันนะครับ
ตอนนี้ผมปฏิบัติงานอยู่ที่วิทยาลัยราชศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลตำแหน่งก็คือเป็นอาจารย์สอนนะครับ วิชาที่ผมรับผิดชอบก็คือวิชาการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหว ช่วงนี้ก็ทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยอยู่ช่วงทำวิทยานิพนธ์แล้ววันนี้ถ้าผมเรียนให้เสร็จนะครับ แล้วก็ขยันหาความรู้เนี่ย ผมคิดว่าผมแก่ตัวเนี่ยผมคงมีความสุข
ครั้งแรกที่ได้ยินชื่อรายการนี้ Blind Date โอ้ นะฮะโดยแปลความหมายก็คือการที่มีเพื่อนตัวดีเนี่ยไปชงเราให้ไปเจอกับเพศตรงข้ามนะแต่ว่าพอมารู้คอนเซปต์รายการแล้วว่าจะต้องให้ไปเจอกับ อาจารย์ท่านหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องสายตามองไม่เห็นที่มองไม่หิดลเนี่ยก็รู้สึกตบรับคำทันทีไปสนุกแน่
รายการ Blind Date วันนี้นัดอาจารย์สองท่านที่มีความแตกต่างมาเจอกันครับ เพื่อแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ร่วมกัน
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
มีอะไรเอาสวัสดีครับสวัสดีครับมีอะไรฮะ
ผมเต้สุผจญครับที่มีนัดสัมภาษณ์กับอาจารย์รายการ Blind Date ครับอาจารย์ครับ
ครับ อ๋อ ครับครับผม ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันครับอาจารย์
ได้เดี๋ยวเชิญที่ห้องทำงานผมเลยดีกว่า
ฮะ ลักษณะการเดินท่าทางการเดินการเหินเนี่ยไม่เหมือนกับคนตาบอดอีกหลายๆคนที่เราเคยเจอที่สุดเลยเนี่ยคืออยากจะรู้ว่าทำยังไงถึงจะให้มนุษย์คนคนหนึ่งที่เจอกับอุปสรรคทางกายภาพที่ หนักหนาสาหัสขนาดนี้เนี่ยแล้วสามารถพลิกตัวเองให้กลับมาเป็นคนที่แทบจะใกล้สมบูรณ์มากๆอยากจะรู้ตรงนี้ครับว่า mechanic ข้างในอาจารย์คิดอะไรอยู่ อาจารย์ทำครับอาจารย์นี่ตาบอดขั้นไหนครับเห็นเลือนลางไหมฮะหรือว่า
ไม่ครับตาบอดสนิทแม้แต่แสงยังไม่เห็นฮะตอนนี้
อาจารย์ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้มันเกิดขึ้นได้ไงครับอาจารย์
มันเนื่องมาจากไข้สมองอักเสบระบาดตั้งแต่ช่วงที่ผมอายุ3
ฮะ
ขวบ4 ขวบ
ครับ
แล้วพออายุ14ปุ๊บก็มันเสื่อมลงมาเรื่อยๆจนมองไม่เห็นเลยตาบอดสนิท
ว้าว อาจารย์แต่ตอนนี้อาจารย์ไม่ใช่คนตาบอดธรรมดาแล้วอาจารย์เป็นอาจารย์ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ
อาจารย์สอนอะไรครับ
ผมจะสอนวิชาหลักๆคือวิชา O&M หรือการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม และการเคลื่อนไหวของคนตาบอดใช่ไหม
O&M
Orientation and Mobility
วิชานี้คือวิชาที่ว่าด้วยการสอนให้คนตาบอดสามารถดูแลตัวเองได้ โดยไม่ต้องร้องขอความช่วยเหลือจากใครในสังคมครับ ไม่ว่าจะเป็นการซักผ้า รีดผ้า กวาดบ้าน และกิจกรรมอื่น ๆ ที่อยู่ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้พวกเขานั้นได้อยู่ร่วมกับคนอื่น โดยไม่เป็นภาระต่อสังคมครับ และที่สำคัญก็คือทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองอีกด้วยนะครับ
อาจารย์แล้วมีนักศึกษาหรือลูกศิษย์อยู่กี่คนครับตอนนี้
ก็ตอนนี้นักศึกษาปโทที่มาเรียนวิชานี้มีอยู่ 2 คน
ฮะ สองคน
คนหนึ่งเป็นนักกายภาพเป็นนักกิจกรรมบำบัด อีกคนหนึ่งเป็นน้องนักศึกษาที่นี่เป็นคนสายตาเลือนรางที่พอเห็นบ้าง
อ่า คือเราพาคนตาดีมาเรียนกับอาจารย์ซึ่งขอโทษนะฮะตาบอดเพื่อให้เขาเหล่านั้นไปเป็นคนตาดีที่ไว้ดูแลและสอนคนตาบอดต่อ
ฮะ ครับ ก็คือเอาไปเผยแพร่ต่อเป็นวิชาหนึ่งของนักศึกษาปโทครับรุ่นหนึ่งก็ 5 ก็เห็น
อ่า โอ้อาจารย์สิบปากว่าไม่เข้าตาเห็นอาจารย์พาผมไปดูวิชาหน่อยได้ไหมครับว่าเขาเรียนสอนกันยังไง
ได้ครับ
นี่แบบ R98 นะฮะห้องนี้ครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ครับห้องนี้จะเป็นห้องฝึก
นี่เขาเรียนรีดผ้ากันอยู่ครับอาจารย์
ฮะก็เป็นการฝึกที่คนอาจจะมองว่าโหดครับแต่จริงๆแล้วถ้ารีดได้เนี่ยจะสร้างความมั่นใจด้วยว่าเราทำอะไรเองได้
อาจารย์กำลังจะบอกว่าแม้ว่าเราจะสายตามองไม่เห็นเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเป็นข้ออ้าง
อ่าฮะฮะ
ในการที่เราจะไม่ทำอะไรในสิ่งที่คนอื่นในสังคมเขาทำกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อพี่เคยรีดผ้ามาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยฮะโอ้โหตัวแรกเลยนะฮะ
ครับ
แล้วตอนนี้ไปไงมาไงนึกอยากจะเรียนการรีดเองฮะเพราะ
คือบางทีเราก็อยากจะ คือคนที่บ้านบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยว่างนะฮะแล้วเราอยากจะใส่เสื้อตัวเนี้ยแต่ไม่มีใครอยู่เนี่ยผมก็ต้องมารีดเองฮะ
ครับ อ๋อ รีดผ้านี่เคยทำสมัยแบบวัยรุ่นอยู่นะฮะแต่ให้หลับตาแล้วทำนี่เป็นภารกิจที่แบบ จริงเหรออาจารย์มันจะร้อนไหมอะ <laughs> มันจะไหม้มือไหมอะ
คุณเต้จะลองดูก็คือต้องปิดตา
เอางั้นเลยนะอาจารย์นะ
เอาเปลี่ยนเป็นผ้าปิดตา
ปิดแล้วแชวบ
ครับปิด ปุ๊บเนี่ย
ครับอาจารย์
คุณเต้ลองสัมผัสดูว่าหน้าเต้มีอะไรบ้าง
ข้างโอเคผมเมื่อกี้คือยังจำภาพได้อยู่ฮะมีกระดานรีดผ้ามีตัวเสื้อครับ
ยังจำภาพได้อยู่ให้ชัวร์ ครับวิธีรีดก็คือเอาวางตรงนี้ใช่ไหม
โอเคครับ
มือเนี้ยไปเห็นไหมครับไปตรงนี้ เห็นไหมครับไปแหลมๆของอันนี้
ครับ
เนี่ยให้เอามือวางแล้วครับค่อยๆรีดไปนะครับมือรีดเบาๆแล้วค่อยมือนี้ตามไปอย่างนี้มือซ้ายเราจะเป็นตัวที่ทำให้ผ้าไม่ยับ
อ๋อ อุ้ยเสียวโดนมือเหมือนกันนะเนี่ยเราไม่เล่นไป
เนี่ยลองดู อ๋อไม่มันทำไปแตะก็ขยับแตะก็ขยับครับ
ครับโอเคอาจารย์ระวังโปโลผมจะทำอาจารย์ด้วยอ่ะปุ๊บซึ่งพอเราตัดสินใจว่าทำลองดูสักตั้งหนึ่งเนี่ย
โอเค เนี่ย
ไอ้ภาพที่เราเห็นในขณะที่เราหลับตาจินตภาพของเราเนี่ยมันก็เป็นเสื้อที่รีดได้เรียบมากๆตัวหนึ่งเหมือนกับที่เราจะทำเองใช่ไหมฮะแต่ปรากฏมารู้ตัวอีกทีนอกจากว่ามันจะไม่เรียบแล้วมันยังจะเลอะอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนรีดชายเสื้อหนึ่งอีกชายเสื้อหนึ่งไปโดนเราเหยียบอยู่ที่พื้น ให้เราก็ดูโอ้โห คนนี้ก็ทำได้เก่งนะ
แหมเกิดอาการลุ้นกันไปตามๆกันเลยนะครับ ไม่หมดแค่นี้นะครับ ภารกิจต่อไปปิดตาล้างจานกันเลยทีเดียว ไปดูกันว่าภารกิจนี้คุณเต้จะไหวหรือเปล่า
จานนี้เป็นห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องนี้เป็นห้องครัว
โอ้
ทำครัวครับ
โทษนะคะน้องอะไรคะ
มองเห็นบ้าง
ชื่อโบค่ะค่ะ
น้องโบค่ะน้องโบมองเห็นไม่รู้หรือบอดสนิทหรือว่า
เห็นนิดหน่อยค่ะค่ะ
เห็นนิดหน่อยอ๋อค่ะและนี่คือน้องโบกำลังฝึกล้างจาน
ค่ะ ล้างจานค่ะ
ครับสิ่งที่อันตรายที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้กับคนตาบอดในห้องครัวคืออะไรครับ
คือ มีคนหลายคนมาใช้แล้ววางของไม่ไว้ตรงกับที่
นั่นไง
เปิดประตูเช่นเปิดประตูโต๊ะกับข้าวไว้หรือเปิดประตูล็อกเกอร์ไว้
ฮะ
หรือวางของไม่เป็นที่วางแก้วไว้ตรงนี้ผมมาผมไม่รู้ผมก็ชนแก้วแตก
แต่คือถ้าเราอยู่ของเราเองทำเองรู้เองว่าอะไรอยู่เองเนี่ย
ครับเราจัดระเบียบของเราเองจะได้
คนที่ตาบอดเลยแล้วมาห้องครัวที่เราไม่คุ้นเนี่ยต้องทำยังไงครับอาจารย์
ก็เราให้มือเขาสัมผัสเหมือนที่บอกก็คือหลังมือ
อ้าว หลังมือเหมือนกัน
ไปเลยเนี่ย
หลังมือฮะ
ยังจะหาทิชชู่หาที่ล้างจานครับ
ผมเจอฟองน้ำนะฮะเจอฟองน้ำแล้ว
อีกมือหนึ่งก็หา
น้ำยา
ควานอ่ะเขาเรียกใช้ควานหาใช่ไหมแต่ก็ใช้หลังมือไปก่อน
คาบควาน โอเค เปิดน้ำ
นะครับ
คราวนี้ต้องผม
วิธีการก็เหมือนกับคนทั่วไปก็คือล้างคราบล้างขยะออกเศษอาหารออกจาก
ฮะ
จานจากอะไรก่อน
ครับ อันนี้ถึงเวลาให้อาจารย์ตรวจการบ้านครับ
โอเค ก็
ก่อนที่ผมจะลืมตาดูผลงานตัวเองนะครับ
มันเหมือนกันเดี๋ยวถ้าไหนก็คือเราสัมผัสดูว่ามันมีคราบมันอะไรติดไหมหรือมีเศษอาหารติดไหม
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีก็ถือว่าผ่าน
ให้ไปล้างจานอันนี้ไม่เท่าไหร่เพราะอย่างมากอย่างดีก็จานแตกไม่มีอะไรหรอกถ้าให้มาหลับตาทำเนี่ย คงต้องอาศัยความชำนาญการและความมั่นใจมากพอสมควรนะครับถึงจะกล้าที่จะทำอย่างนี้ได้
และภารกิจสุดท้ายสำคัญมากๆครับ อาจารย์ธรรมจะพาคุณเต้มาลองหัดใช้ไม้เท้าในการเดินทางครับ อาจารย์ยังบอกอีกด้วยนะครับว่าภารกิจนี้จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจว่าคนตาบอดสามารถไปไหนมาไหนได้ โดยไม่เป็นภาระกับคนในสังคมได้อย่างไร แต่อาจจะต้องใช้ความกล้าและความชำนาญเป็นพิเศษนะครับ ทางทีมงานจึงได้เชิญคุณนุชผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะมาเป็นผู้ช่วยสอนอีกแรงหนึ่งครับ
เทคนิคในการใช้นะคะ เราจะใช้แบบแตะแล้วลากนะคะ คือ touch and drag นะคะ
ค่ะ
วิธีการนะคะก็คือยกไม้เท้ามาแล้วก็ลากออกไป ยกออกมาแล้วลากเข้าไป
อาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตเราไปคุยกับน้องโบตรงนู้นดีกว่านะครับ
ได้ครับครับ
แล้วตอนนี้มาฝึกเดินนี่เทียบกับการล้างจานนี่อันไหนมันยากง่ายกว่ากันครับ
ก็ล้างจานก็พอเป็นอยู่แล้วอะค่ะแต่ไม้เท้าเนี่ย
อ่าฮะ
มันต้องมีเทคนิคในการเดินแล้วบางทีมันก็อาจจะเดินผิดจังหวะบ้างอะค่ะอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องคอยระวังค่ะ
อ่าฮะ แล้วตอนนี้เริ่มคล่องหรือยังเอ่ย
ก็พอได้แล้วค่ะ
พอได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
พอภารกิจที่3ไอ้เริ่มเดินหลับตาเดินนี่สิคือถ้าพูดตรงๆถ้าเกิดว่าให้ไปทำเองดุ่มๆไม่ทำเองเนี่ยคงลำบากใจพอสมควรแต่พอรู้ว่าพอมีพี่นุชที่คอยช่วยเหลือ นะเป็นคนตาดีหนึ่งคนและมีอาจารย์ธรรมนะฮะเป็นผู้ชำนาญการในด้านการหลับตาเดินเนี่ยนำเนี่ยมั่นใจนะ
เวลาเดินถ้าเวลาเดินนะครับถ้าแตะตรงนี้ แล้วก็ก้าวเท้านี้ตามคือลักษณะของทำไมต้องแตะตรงนี้ก็คือไม้เท้านี่จะสำรวจก่อนว่ามีหลุมไหมหรือมีอะไรขวางอยู่ไหม
ครับ
นะถ้าเกิดไม่แตะก่อนเนี่ยเกิดมีหลุมหรือมีต้นไม้เนี่ยก็จะอันตรายอย่างเงี้ยแล้วค่อยแตะนะถ้าเวลาเดินเราเดินถ้าเรามีผนังเนี่ยเราจะเดินเลาะผนังมันจะตรง
ครับ อ๋อ
เนี่ยครับ
ครับ
ลองเดินไปดูก็ได้ครับ เดินไปเลยฮะ
เจอละเจอของดีแล้วเนี่ย
ถ้าเจอตรงนี้เราก็สำรวจรอบๆว่ามีอะไรไหมอย่าตรงนี้ไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ นี่กำแพงชัวร์ฮะ
เราก็มาดูทางนี้แล้วค่อยกวาดดูว่าเราจะมา
ปึ๊บ
ไหม
ครับแล้วก็มือกันนิดนึง
ครับ ครับ
คือรู้สึกได้ว่าการที่เราเดินสวนกับคนขายลอตเตอรี่คนหนึ่งที่แกถือไม้เท้าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยแล้วเราก็มองไปไม่มีเลขเด็ดที่เราอยากได้ก็เดินสวนไปเนี่ยแต่ในมุมกลับกันคือถ้าเรากลับไปเป็นคนที่มองไม่เห็นถูก blindfold ถูกมองไม่เห็นเนี่ย แล้วสิ่งที่เราพึ่งได้ก็คือแค่ประสาทสัมผัสที่มือ กับหูจมูกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหมันเป็นอีกโลกนึงเลยนะฮะ พี่นุชฮะ
ค่ะ
น้องๆแต่ละคนที่เข้ามาเรียนกับพี่เนี่ยมีอะไรที่พี่เห็นในตัวเขาบ้างฮะอะไรที่มีความโดดเด่นที่แบบ
ความพยายามค่ะ
ฮะ
ความพยายามของแต่ละคนนะคะซึ่งแรกๆอาจจะแบบรู้สึกท้อแท้เพราะว่าตัวเองต้องมาพิการใช่ไหมคะแต่เมื่อฝึกใช้ไม้เท้าไประยะหนึ่งความ
ครับ
พยายามในการที่จะฝึกในความที่อยากจะเป็นอิสระ
ครับ
นะคะตรงนี้สำคัญเมื่อเขาได้ออกไปได้เขาก็อยากจะไปให้ไกลขึ้น
ฮะ
แล้วก็อยากมีวิถีชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้นพึ่งพาตนเองแล้วก็ลดการพึ่งพาคนอื่นให้น้อยลงตรงนี้ทำให้เสริมทำให้เรื่องของการเดินไม้เท้าเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ พอเริ่มออกไปข้างนอกเนี่ยสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เราไม่สามารถกำหนดได้ จังหวะของยูริก้าบอกเฮ้ยเออว่ะมาเกิดขึ้นตอนไหนรู้ไหมตอนผมเดินออกไปข้างนอกเนี่ย แล้ว ไม้เท้าเริ่มเรียนรู้จากพี่นุชสอนว่าต้องปาดขอบฟุตบาทยังไงเนี่ย แล้วเห็นมดแดง แนวเบ้อเร่อเลยกองทัพยาวเลย เราก็นึกตายแล้วว่า ถ้าคนตาบอดโดนกัดนี่จะรู้สึกยังไง หรือว่าตอนโดนยุงกัดตอนอะไรเอ่ยเงี้ยแบบโอ้โหชีวิตไม่ง่ายนะ factor ต่างๆปัจจัยต่างๆที่มันเข้ามาในชีวิตของคนพวกนี้ซึ่งบางทีเราไม่สามารถที่จะควบคุม control มันได้เนี่ย มันก็เป็นโจทย์ที่ยากมากๆสำหรับคนพิการทางสายตานะครับ อย่างอาจารย์เองตอนนี้ก็เรียนต่อปริญญาเอกอยู่
ครับ
ใช่ไหมด้านไหนครับอาจารย์
ผมไปเรียนด้านประชากรศึกษาของคณะสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์
อ่า
ที่มหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
ก็อยู่ในช่วงทำวิทยานิพนธ์
โอ้โหทั้งเรียนเองด้วยสอนเองด้วยอาจารย์แบ่งเวลายังไงครับ
ก็ พยายามไม่เครียดแล้วก็ดูว่าช่วงเวลาว่างแล้วก็จะทำวิทยานิพนธ์
ฮะ
ครับช่วงไหนที่ต้องสอนหรือพรุ่งนี้จะต้องสอนเนี่ยเราก็ต้องเตรียม
อือฮึ
แล้วก็ช่วงเย็นๆหรืออยู่กับลูกแล้วก็ให้เวลากับเขา
อ๋อ
นะครับ
อาจารย์ครับปลายปีนี้เมืองไทยจะเป็น ประเทศเจ้าภาพในการจัดการประชุมสัมมนาคนตาบอดโลก
ฮะ
นะก็นำมาสู่คำถามที่ว่า ศักยภาพคนตาบอดไทยกับ ศักยภาพของคนตาบอดในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วที่เจริญแล้วเนี่ยฮะ
ฮะ
ยังมีความเหลื่อมล้ำหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหนยังไง
โดยศักยภาพส่วนตัวเนี่ยไม่ด้อยกว่ากัน
ฮะ
กลับเป็นคนไทยเราเป็นแกนนำด้วย
อืม
นะครับเป็นแกนนำระดับนานาชาติด้วยเพราะว่าหนึ่ง ความเป็นประชาธิปไตย
ครับ
เนี่ยเรียกร้องอะไรเนี่ย สังคมเรียกร้องคนเราคนตาบอดก็เรียกร้องเหมือนกับสังคมผมว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าวิถีชีวิตดีขึ้น การเข้าถึง ข้อมูลข่าวสารการเข้าถึงของสวัสดิการสังคมเนี่ยดีขึ้น
ครับ
เข้าใจว่าเดี๋ยวมันมีระเบียบมีกฎหมายมีข้อบังคับอะไรที่ช่วยเราเนี่ยเราก็จะ
อือฮึ
คิดว่าคุณภาพชีวิตเราก็จะดีขึ้น
ความสุขคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนแสวงหาครับอาจารย์
ครับ
ความสุขของอาจารย์คืออะไรครับ
ก็ได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง หันกลับไปมองในอดีตที่เราฝ่าฟันมา
อือฮึ
นะแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวมีลูกมีแม่บ้าน แอน มาหมอย ว้ายทำอะไร น้ำอันนี้อะไรเนี่ย เหรอไปเข้าบ้าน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  ถ้ากลับมาบ้านตอนเย็นก็เนี่ยฮะก็จะเล่นกับลูก พาเขานั่งเล่นเกมบ้างบางทีก็ต้องนั่งตอบคำถามเขา เนี่ยฮะซ้อมวิ่งบ้างบางทีก็เก็บนู่นเก็บนี่ในบ้านช่วยแม่บ้านบ้าง
นอกจากอาจารย์ธรรมจะเป็นอาจารย์สอนหนังสือ และเป็นวิทยากรที่มีผลงานต่างๆ มากมายแล้ว กิจกรรมที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจารย์เป็นนักวิ่งมาราธอนอีกด้วยครับ
วิธีการพักผ่อนก็นอกจากจะอยู่กับลูกกับครอบครัวแล้วผมก็จะออกกำลังกาย โดยการวิ่ง ผมก็วิ่งเฉพาะ 21 กิโลแต่เคยวิ่ง 42 กิโลมาอยู่ 6 ครั้งครับของกรุงเทพมาราธอน 2 ครั้ง ของจอมบึงมาราธอน 2 ครั้งของราชภัฏจอมบึงนะรองพัทยานี่ก็ 2 ครั้ง การใช้วิถีชีวิตอิสระหรือ Independent Living เนี่ยก็คือการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะเป็นอิสระในการคิดอิสระในการตัดสินใจ อิสระในการวางแผนชีวิต นะครับและก็อิสระในการใช้ชีวิต โดยไม่ได้ไปพึ่งคนอื่นมากจนเกินไป หรือจะต้องเป็นภาระของคนอื่นอยู่ตลอดไป เราอาจจะเป็นภาระของคนอื่นบางเช่น ขอความช่วยเหลือเวลาเราเดินข้ามถนนหรือขอความช่วยเหลือเวลาให้โบกรถดูป้ายรถเมล์นะครับดูอะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ให้คนอื่นมาประกบเราตลอดนั่นคือความเป็นอิสระของชีวิตของคนตาบอด
ที่ผมได้เรียนรู้วันนี้เนี่ยมันไม่น่าจะสามารถเปลี่ยนอะไรในสังคมไทยได้เลยถึงเวลาหรือเปล่าที่เราจะต้องให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกันจริงๆไม่ว่าจะแตกต่างด้านเพศด้านศาสนาด้านลัทธิทางการเมืองด้านความคิดและรวมถึงลักษณะทางกายภาพ ด้วย ถ้าเอาสิ่งที่เราได้ในรายการนี้ไปขยายความคิดต่อไม่ใช่แค่คนตาบอดกับคนตาดีแต่เป็นแค่คน เหมือนกันที่แตกต่างกัน ผมว่าคนในสังคมนี้จะได้อะไรอีกเยอะมาก
กรุงเทพมหานครเร่งสำรวจเส้นทางการดำเนินการปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่คนตาบอดจาก 190 ประเทศทั่วโลกจำนวนกว่า 2,000 คน ที่จะเดินทางมาร่วมประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลก ในการจัดการประชุมสมัชชาสหภาพคนตาบอดโลกครั้งที่ 8 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 พฤศจิกายน 2555 นี้ครับ เพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยให้กับคนตาบอดทุกคนครับ เบื้องต้นก็ได้ปรับปรุงพื้นผิวทางเท้าที่บางส่วนยังไม่เรียบ ปรับปรุงฝาท่อระบายน้ำที่แตกในบางช่วง ปรับระดับของป้ายต่างๆ อาทิ ป้ายบอกทาง ป้ายอัจฉริยะต่างๆ การวาง warning block และ guiding block เพื่อนำทาง และเตือนในจุดที่ต้องระวังด้วย แบบนี้ก็สร้างความเป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียนได้จริงๆครับ